สวัสดีครับ ผมนายธนณัชกุลธัญธร ชื่อเล่นชื่อเจน อายุ สิบแปด ปี เป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทยครับ ไปสเก็ตที่แคราย ตอนนั้น พ่อน่าจะพาไปเล่นสเก็ตเฉยๆครับ ประมาณ สาม ขวบ แล้วก็ พ่อได้รู้จักแบบเหมือนรู้จักครูแขกก็เลย ให้ครูแขกมาเป็นโค้ช แล้วก็เล่นมาประมาณ เล่นสเก็ตถึง ห้า ขวบ แล้วก็ไปจับไม้ hoggy ก็เลยรู้สึกว่าชอบก็เลยเล่นจนถึงตอนนี้เลยครับ ตอนนั้นได้เล่นไปแล้วก็ไปเข้าทีม Ice Breaker ครับ ตอนนั้นเล่นตำแหน่ง defense อยู่ ตอนที่ไปแข่ง <laughs> ที่เกาหลีตอนอยู่กับ Ice Breaker ก็ ไปแข่งกับเพื่อนๆ ก็ได้แชมป์รู้สึกว่ามีความสุขเกิดความสามัคคีขึ้นครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจนเคยคิดอยากจะเลิกเล่นกีฬาชนิดนี้ แต่ด้วยความผูกพันและคิดถึงบรรยากาศ โดยเฉพาะเพื่อนๆกลุ่มที่เล่น hoggy น้ำแข็งด้วยกัน ทำให้เจ้าตัวกลับมาเล่นอีกครั้ง
เล่น ไอ วี นานมาก แล้วก็ มีช่วงหนึ่งก็หยุดเล่นไปปีหนึ่ง แล้วก็พอกลับมาเล่นก็มาอยู่ Warrior เลยครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเลิกเล่นเลย แล้วก็แบบพอแบบเห็นเพื่อนๆเล่นอย่างเงี้ย มันก็เลยอยากกลับมาเล่น ก่อนหน้านั้นน่ะ เลิกจริงจังว่าแบบเหมือนมันคิดถึง มันแบบอยากเล่นกลับมาเล่น อยากกลับมาเล่น ผมก็ซ้อมที่บ้าน แต่แบบไม่ได้ลงลาน เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วย ที่แบบเป็นโควิดหนักๆ รู้สึกว่ารักกีฬาไอซ์ฮอกกี้อยู่แล้ว ก็เลยอยากกลับมาเล่น
ก่อนหน้านี้เจนเล่นตำแหน่งกองหลังมาโดยตลอด จนกระทั่งเริ่มติดใจในการทำประตู ทำให้เจ้าตัวเลือกเล่นในตำแหน่งกองหน้า และพยายามหาคลิปจากต่างประเทศมาพัฒนาการฝึกซ้อมด้วยตัวเอง
อยากยิงประตู defense ก็อยู่หลังตลอด แล้วก็แบบคอยเปิดเกมให้ forward พอมาเป็น forward ก็ลงมา support defense แล้วก็รอ defense ส่งแล้วก็เปิดเกมให้ center ส่วนใหญ่ก็ดูคลิปต่างประเทศแล้วก็ทำตามเขา ยิงลูกพักอะไรอย่างเงี้ย ปกติยิงที่บ้าน ซ้อมยิงประตูที่บ้าน อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ก็มีวิ่งบ้าง วันเว้นวันแบบไป off ice บ้างอะไรอย่างงี้
กีฬา hoggy น้ำแข็งเป็นกีฬาที่ต้องมีการปะทะร่างกายกันค่อนข้างบ่อย ทำให้เจ้าตัวมองว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน และอยากให้นักกีฬาไทยรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิธีการเล่นที่ถูกต้อง เพราะการฝึกซ้อมที่ถูกต้องจะทำให้เราพัฒนาฝีมือการเล่นได้เร็วยิ่งขึ้น
อยากเห็นแบบ full contact มากกว่านี้ เพราะว่าแบบเราไปแข่งต่างประเทศ เวลาเราจะไปชนเขาเราก็แบบไม่กล้าชน เพราะว่าเราแบบไม่ค่อยได้ฝึก full contact เล่นเป็นทีม จ่ายลูกเยอะขึ้น การจ่ายลูกให้เพื่อนอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนว่างอย่างเงี้ย
ปัจจุบันวงการฮอกกี้น้ำแข็งของไทยเติบโตขึ้นมากพอสมควร มีลานน้ำแข็งที่ได้มาตรฐานเกิดขึ้นใหม่หลายลาน ผู้เล่นต่างชาติก็เข้ามาร่วมแข่งขันมากขึ้น นอกจากนี้กลุ่มกองเชียร์แฟนคลับกีฬาชนิดนี้ก็เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ลานก็แบบมีเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้แบบซ้อมได้ง่ายขึ้นแบบ แล้วก็ลีกล่าสุดจะเป็น Land of Smile ได้เจอกับพวกต่างประเทศที่เขาแบบเล่นลีกอาชีพมา แล้วก็แบบไปเล่นกับเขาแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราต้องแบบพัฒนาขึ้นอีกเยอะ ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็แบบมี เอฟ ซี มาเชียร์เยอะขึ้น แล้วก็ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นในการเล่น
อเล็กซานเดอร์ โอเวนชกิน คือนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งชาวรัสเซียที่ดีที่สุดคนหนึ่งใน เอ็น เอช แอล ถือเป็นไอดอลของนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทั่วโลก รวมถึงตัวเจนเองด้วย ก็ชื่นชอบการทำประตูอันสุดโหดของโอเวนชกิน
โอวิชกินชอบตั้งแต่เด็ก เขาแบบ slap shot แรง แล้วก็ฟันหล่อ ความฝันของผมก็อยากลองไปเล่นต่างประเทศดู แคนาดา อเมริกา เป็นลีกอะไรก็ได้ อยากลองไปเล่น ฝากช่องทางเป็น Instagram นะครับ J E N T O B E N T O underscore เก้าศูนย์ ครับ แล้วก็ช่อง TikTok Gento Bento ครับ ใน TikTok ก็จะมีคลิปเจนอยู่ในนั้นครับ ก็อาจจะมีลงเกี่ยวกับการเล่นบ้าง